สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้มาอยู่กับพี่สมบัตินะครับพี่สมบัติแนะนำตัวสักนิดนึง
สวัสดีครับ ผมสมบัติลักษณะวิไลนะครับ อยู่อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีครับ
แปลงนาข้าวตรงนี้กี่ไร่ครับ
22 ไร่ครับ
22 ไร่นะครับข้าวพันธุ์
กข31ครับ
กข31แปลงนี้ไม่ได้หว่านหมายความว่าอะไร
ล้มต่อ
ล้มตอ
ที่เขารู้จักไกนาก็คือล้มต่อซังอ่ะ
ทำไมรอบนี้เราถึงล้มตอ
รอเวลาเพื่อไปสู่ฤดูกาลที่มันเหมาะสม
ดีกว่าปล่อยทิ้ง
เดี๋ยวปล่อยทิ้งเราไม่ได้เน้นที่ผลผลิตมากนักเอาพอสมควร
ก็คือพูดง่ายๆหว่านรอบเดียวแต่จะเกี่ยว2รอบ
สองรอบครับใช่
นะแล้วซึ่ง2รอบเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ต้องมีการบำรุงดูแล
ครับใช่
นะแต่มากเท่ากับรอบแรกไหม
ไม่มากอ่ะ
ไม่มาก
เพราะลดไปได้ครึ่งกว่าเลย
นะครับจริงๆแล้วพี่สมบัติทำนาทั้งหมดกี่ไร่
130 ไร่
130 ไร่แต่เดิมต้นทุนที่เคยใช้อยู่ประมาณเท่าไหร่
ครับผม 4,200 ครับ
ต่อไร่เหรอ
ต่อไร่
แล้วปัจจุบันเราสามารถ control ต้นทุนได้เท่าไหร่
มันอยู่แต่ละฤดูฤดูแรกเนี่ย 3,700 ฤดูที่สองเนี่ย 3,200
ลดลงมาเรื่อยๆ
เอาลดลงมาตามฤดู ตามฤดู
นะโดยส่วนใหญ่ที่เราลดเนี่ยเราลดพวกกลุ่มไหน
กลุ่มสารเคมีฆ่าแมลง กับยาเชื้อรา สองอย่างเนี่ย
นะครับ
ครับผม
แน่นอนครับที่ถืออยู่เอามาใช้ใช่ไหม
ครับใช่ใช้อยู่สองตัวนี่
เป็นหลักเลย
เป็นหลักเลยแล้วก็อย่างอื่นไม่มีนะยาเชื้อราไม่มี ใส่สองตัวนี้อย่างเดียว
ครับ
ครับ
แสดงว่าใช้มาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว
3-4 ฤดูแล้ว
โอ้3-4 ฤดูแล้ว
ครับผม
แล้วข้าวตอที่เราเห็นเนี่ยนิดนึงครับเทคนิคในการเริ่มปกติถ้าผมไปเห็นข้าวที่เขาเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ย ปล่อยทิ้งไว้มันจะไม่ขึ้นหนาแน่นแบบนี้
ครับถ้าไม่ขึ้น
แล้วของพี่สมบัติมีเทคนิคยังไง
คือเอารถแดดมาล้มให้มันราบ
ครับ
ล้มให้ราบแล้วก็มันจะขึ้นเอง มันจะขึ้นเองแล้วก็มีความชื้นที่เหมาะสมอยู่พอสมควร
แล้วก็แน่นอนใช้โฟทีกับบูฉีดไปกี่ครั้งละ
สองครั้งแล้วครับ
2 ครั้งแล้ว
สองครั้ง
จะฉีดอีกไหม
ฉีดอีกครั้งหนึ่ง
เป็น3 ครั้ง
เป็นสามครั้ง เพราะมันยังไม่ออก พอใกล้ๆออกก็ฉีดอีกครั้งหนึ่ง
เรามาดูนะครับว่าตอ2ของแถมจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ที่แน่พี่สมบัติทำนาเนี่ยนะครับ 3-4 ฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่าได้ลดต้นทุนไปพอสมควร
ครับได้ลดต้นทุนในส่วนของเคมีภัณฑ์ ทั้งหมด
เพราะว่าในส่วนของพี่สมบัตินี้ก็ถือว่ามีหัวใจเกษตรอินทรีย์พอสมควรนะฮะก็คือเราก็อยากจะลดละแล้วก็ค่อยๆเลิกเคมีออกไป
ครับ ใช่ใช่ใช่
เอาใจช่วยครับขอให้พี่สมบัติได้ผลลัพธ์นะไม่ว่าจะเป็นตอ2ตอ1จะกี่แปลงขอให้ได้ผลลัพธ์แบบนี้ดีๆไปตลอดครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ